สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็ กลับมาสู่การรีวิวโมเดลอีกเช่นเคยนะครับ ใน EP นี้นะฮะ ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ Banpresto เหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับ แต่ว่า กลับมารีวิว กับเรื่อง Shangri La Frontier ที่ทุกท่านเห็นณตอนนี้นะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าเอมุนที่เป็น ตัวกระต่ายนะครับ ที่อยู่ใน วังกระต่าย ซึ่งพระเอกเนี่ย เป็นคนเจอแล้วก็เป็นคนใช้ NPC ในตำนานตัวนี้นะครับ ในการ ใช้งาน ทางด้านข้อมูลข่าวสารหรือว่าการต่อสู้ต่างๆนะครับ เอมูนก็จะเป็น Rabbit ที่ใช้เวทมนต์ได้นั่นเอง อันนี้จะเป็นร่าง มนุษย์นะครับที่ ตัวพระเอกจะให้แปลงร่างเป็นตัวมนุษย์บ่อยๆ เพราะว่า เขาไม่อยาก ให้คนอื่นเนี่ยมารับรู้ความลับของ ตัววังกระต่ายนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครดู Shangri La Frontier ก็จะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่ทราบก็มีรีวิวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ดูอยู่บ้างแล้วในช่องนี้นะครับ ก็กลับไปย้อนดูกันได้นะครับ หรือว่าไปดูเรื่องนี้กันได้ใน Muse Thailand นะฮะ นี่นะครับ Banpresto นะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนทั่วไปเลยครับทุกคน มันก็จะมี ฐานแบบนี้ให้นะครับ เนี่ย นี่นะ ฐานแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีฐานแล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นแกนใส่ฐานนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวเอมูนนะฮะที่ ไม่รู้ว่าผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ มันก็จะเป็น ตัวละครที่กระโดดตามภาพหน้ากล่องนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวจริงก็แล้วกัน มันไม่ใหญ่มากนะทุกคน มันแค่ประมาณมือนี้เองนะฮะเนี่ย ให้ดูชัดๆนะครับนี่ ด้านหลัง ด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะครับ ลองดูก่อนนะฮะว่าช่องใส่อยู่ตรงไหนนะ ทุกคนก็ดู ลองเปิดดูถ้าไม่เห็นแต่ก็อย่าไป ทำให้มันแบบ หัก นะครับ นี่ ไม่มีข้างใต้นี้แต่มันมีตรงนี้นะครับ ก็ดูจากขนาดแล้ว น่าจะเป็นตัวเนี้ยที่ใส่อยู่นะครับ ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ จิ้มเข้าไปให้ลึกๆนะครับ มันจะได้แน่นๆหน่อย แล้วก็ใส่ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ตัวละครที่มีชื่อว่าเอมุนนะฮะ ที่เป็นร่างแปลงของตัวกระต่ายนั่นเองนะครับ นี่ ถ้าใครแบบ ชอบดู Shangri La Frontier ไม่น่าจะพลาดกับโมเดลชิ้นนี้นะฮะ ค่อนข้างน่ารักอยู่ทีเดียวนะ แต่จริงๆเนี่ยผมอยากได้ตัวที่เป็นตัวกระต่ายมากกว่า แต่ว่ามันยังไม่ทำโมเดลอะไรออกมานะครับ ถ้ายังไงก็ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ วันหน้าเราจะมารีวิวโมเดล เรื่องอะไรกันต่อก็รอติดตามนะครับ สวัสดีครับ